สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Allday Gaming วันนี้ก็อยู่กับเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Clair Obscur Expedition 33 เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าควรจะอัพ status อันไหนก่อนดีนะครับ แล้วก็อยากรู้ว่าแต่ละ status เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง วันนี้ผมก็จะมาแชร์ข้อมูลนะครับ ที่อาจจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับ หลังจากที่ตัวละครเรา level up นะครับ เราก็จะสามารถมาอัพค่า status ได้ที่ธงของทีมสำรวจตรงนี้นะครับ Max Level ของตัวละครเกมนี้จะอยู่ที่ 99 นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะได้มาทั้งหมด 297 แต้มในการอัพ status นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล 58 นะครับ เราไม่สามารถอัพทุก status ให้เต็มได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลือกอัพ status ที่สำคัญกับตัวละครก็จะดีที่สุดครับ เดี๋ยวเรามาดู status แรกกันเลยดีกว่านะครับ อันแรกก็คือ Vitality นะครับ ค่านี้จะส่งผลต่อ Max HP ของเรานะครับ หรือว่าเลือดของเรานั่นเองนะครับ อัพเยอะก็จะได้ Max HP เยอะ ทำให้ตัวละครเราตายยาก ยืนได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ ง่ายๆแค่นั้นเลยนะครับ ส่งผลต่อค่า Max HP อย่างเดียวเท่านั้นครับ ค่าที่ 2 ครับ ค่า Might ค่านี้จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีของตัวละครเรานะครับ หรือว่า Attack Power นั่นเองครับทำให้ตัวละครเราตีแรงขึ้นครับ อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ส่งผลต่อค่าพลังโจมตีอย่างเดียว เหมือนกันทุกตัวละครนะครับ ไม่ได้แบ่งสายเวทหรือว่าสายกายภาพอะไรทั้งนั้นนะครับ มันจะรวมอยู่ที่ค่า Might ค่าเดียวเลย ส่วนต่อมาก็คือค่า agility นะครับ ค่า agility เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าจะส่งผลต่อการออก turn ก่อนหลังนะครับ แล้วก็ส่งผลต่อความถี่ในการออก turn นะครับ หรือว่าออก turn บ่อยนั่นเองครับ ซึ่งเกมแนว turn based เนี่ย การออก turn ก่อนหรือว่าความบ่อยในการออก turn เนี่ย มันจะสำคัญมากๆเลยนะครับ ค่า agility เนี่ย มันสำคัญกับทุกตัวละครเลยนะครับ อัพเยอะก็ช่วยให้เรา speed เยอะนะครับ ตัวละครที่ speed เยอะที่สุดก็จะได้ออกก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ มันยังส่งผลต่อค่า defense ด้วยนิดหน่อยนะครับ แต่อันนี้ที่ผมอัพแล้วพลังโจมตีมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าอาวุธที่ผมสวมใส่อยู่เนี่ย พลังโจมตีมันขึ้นอยู่กับค่า agility ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมทีหลังแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งงครับ แต่ว่ามันจะมีกรณีพิเศษอยู่นิดนึงนะครับสำหรับค่า speed ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มันจะมี Pictos อยู่อันนึงนะครับ ชื่อว่า First Strike อันนี้จะทำให้ตัวละครของเราออก turn ก่อนทันที โดยที่ไม่สนค่า speed เลยนะครับแต่ว่าความถี่ในการออก turn ก็ยังขึ้นอยู่กับค่า speed เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ค่า status กันต่อนะครับ ค่าต่อมาก็คือ Defense ค่านี้จะช่วยเพิ่มพลังป้องกันของตัวละครครับทำให้เราโดนตีเบาลงนั่นเองครับ การอัพค่า Defense นอกจากจะช่วยเพิ่ม Defense แล้วยังช่วยเพิ่ม Crit Rate ด้วยนิดหน่อยนะครับ ส่งผลต่อ Crit Rate ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนค่าต่อมานะครับ ค่าสุดท้ายก็คือค่า Luck ค่านี้จะช่วยเพิ่ม crit rate ครับทำให้เราตีติด cri บ่อยนั่นเองครับ และนอกจากจะช่วยเพิ่ม crit rate แล้วยังช่วยเพิ่ม speed ให้เราด้วยอีกนิดหน่อยนั่นเองครับ การอัพค่า Luck เต็มนะครับ จะช่วยเพิ่ม crit rate ได้มากสุด 41% นะครับ ดูที่ตัวเลขสีเหลืองด้านหลังนี้นะครับ ไม่รวมพิกตอสที่ผมใส่อยู่นะครับ เอาแค่ค่าที่ อัพ status แล้วได้มานะครับ มากสุดคือ 41% นะครับผม หมายความว่าถ้าเราอยากได้ค่า crit rate 100นะครับ เราต้องสวมพิกทอสช่วยนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการอัพ Defense ก็จะช่วยเพิ่ม crit rate ด้วยนิดหน่อยนะครับทำให้เรา crit rate มากขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ค่า Luck เนี่ยสำคัญยังไงนะครับ ค่า Luck สำคัญค่า crit rate สำคัญเพราะว่าบางตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง อย่างเช่นน้องมาริเอลแล้วกันนะครับ น้องมาริเอลเนี่ยบาง skill นะครับ อย่างเช่น skill Sword Bullet เนี่ยนะครับจะเป็นการโจมตี 5 ฮิตนะครับ แล้วถ้าเกิดตีติด cri ก็จะทำให้พลังแรงขึ้น 2 เท่าครับพูดง่ายๆว่า skill นี้จะให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือต้องตีติด cri ครับ แล้วความแรงที่ตีติด cri ของ skill นี้เนี่ยมันต่างกันมากไหมนะครับ ต่างกันมากเลยนะครับ อาจจะทำให้การโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกเกิน 2 เท่านะครับ เพราะว่ามันจะมีค่า crit rate ที่แรงขึ้น 50%อยู่แล้วนะครับ บวกกับความแรง 2 เท่าของ skill อย่างเช่นว่าตีใช้ skill แล้วถ้าไม่ติด cri แรงประมาณ 6,000 แต่ถ้าตีติด cri อาจจะแรงขึ้นไปเป็นประมาณ 20,000 กว่าเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวละครอื่นๆก็มีนะครับ skill ที่ต้องใช้ค่า crit rate ช่วยนะครับ ถึงจะดี ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราควรอัพ status ยังไงดีนะครับ ก็จะพิจารณาจากอย่างแรกเลยนะครับ ดูว่าตัวละครที่เราเล่นนะครับ เล่นเป็นตำแหน่ง support หรือว่าตำแหน่ง damage นะครับ ถ้าเล่นเป็นตำแหน่ง support เนี่ยผมก็แนะนำให้อัพค่า Agility กับค่า Vit เป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะออก turn บ่อย แล้วก็ยืนได้นานๆ ตายยากนะครับ คอยชุบเพื่อน คอย heal เพื่อน คอยใช้ skill สนับสนุนเพื่อนนะครับ หรือว่าจะมีค่า Defense บ้างก็ได้นะครับ และถ้าเป็นตัวละครสายโจมตีนะครับ เป็นตัว damage ก็แนะนำให้อัพค่า Might ค่า Agility แล้วก็ค่า Luck เป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะออก turn บ่อยตีแรงนะครับ แล้วก็ตีติด cri นะครับ เป็นตัวทำ damage นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นคร่าวๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราควรพิจารณาด้วยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูที่อาวุธแล้วกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างน้องมาริเอลนะครับที่ถืออาวุธชิ้นนี้นะครับ อาวุธชิ้นนี้ก็จะมีค่าเสริมพลังนะครับที่มาจาก Defense แล้วก็ Agility ด้วยนะครับ หมายความว่าถ้าเราอัพค่า Defense กับ Agility เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครเราด้วยนะครับ ถ้าเราถืออาวุธชิ้นนี้ ยิ่ง rank ของค่าเสริมพลังเยอะเท่าไหร่นะครับ เวลาเราอัพ status นั้นๆนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ อันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงกันนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ อาวุธแต่ละชิ้นก็จะมีค่าเสริมพลังที่ไม่เหมือนกันครับ บางอันก็ขึ้นอยู่กับ agility luck บางอันก็ขึ้นอยู่กับ defense luck อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ดูว่าเราชอบใช้อาวุธชิ้นไหนนะครับ แล้วก็อัพ status ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตี นะครับ ให้ตรงกับค่าเสริมพลังของอาวุธชิ้นนั้นนะครับ ก็ จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้เราได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้อง มากังวลกับเรื่องนี้มากนะครับ เพราะว่า เราสามารถใช้หินนะครับ หินรีแต้มได้นะครับ ชื่อหินรีโคเอตอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งเราสามารถเก็บได้ในด่านหรือว่า drop จาก monster บางตัวนะครับ ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับว่า จะกลัวจะอัพผิดนะครับ อัพไปได้เลยนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยอัพอะไรก็ได้ที่เราทำให้เราเล่นง่ายนะครับ อาจจะเป็นอัพ VIT เพื่อให้เราตายยาก อัพ Might เพื่อให้เราตีแรงๆนะครับ แล้วก็อัพ Agility เพื่อให้เราออก turn บ่อยนะครับ ก็อัพไปได้เลยนะครับ ในช่วงแรกๆ แต่ก็ ดูตำแหน่งของตัวละครที่เราเล่นให้ดีนะครับ ว่าเราเล่นเป็นตำแหน่ง support หรือว่าตำแหน่ง damage นะครับ เราก็จะได้ลง skill ลงแต้มนะครับ ถูกนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้เล่นแล้วก็เอามาแชร์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดถูกผิดยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยเพิ่มเติม หรือว่าอยากเสริมนะครับ จากคลิปนี้ก็สามารถ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาพูดคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Des hauts pins tu trouveras sans elle.